ห้องนอนมีการตกแต่งด้วยฝ้าหลุมแบบนี้ดีหรือไม่ในทางฮวงจุ้ยคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับผมอาจารย์โอจากฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงสำหรับห้องนอนของใครนะครับที่สำรวจตรวจดูแล้วนะว่ามีการตกแต่งด้วยฝ้าหลุมในห้องนอนเนี่ยดีหรือไม่ในทางฮวงจุ้ยโดยภาพรวมแล้วนะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยถือว่าไม่ดีนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ใดๆก็ตามนะที่มีลักษณะไม่ราบเรียบ มีลักษณะเป็นหลุมมีลักษณะเว้าแหว่งลงไปเนี่ย ทำให้กระแสหรือว่าพลังงานต่างๆที่ไหลเวียนภายในห้องนั้นๆเนี่ยนะครับเกิดการสะดุดมันไม่ไหลลื่น แล้วกระแสพลังงานเมื่อไปเจอกับฝ้าหลุมนะครับที่มีลักษณะเว้าเข้าไปเนี่ยมันจะเกิดการสะสมตัวของพลังงาน พลังงานนี้จะเป็นพลังงานที่มีลักษณะนิ่งไม่เคลื่อนไหว นะครับและยิ่งถ้าเป็นห้องนอนตัวของคนเรานะครับเวลาที่ไปนอนในห้องนอนเนี่ยก็จะมีลักษณะที่สงบนิ่งเคลื่อนไหวน้อยเช่นเดียวกัน เมื่อตัวเราเคลื่อนไหวน้อยไปเจอกับเรื่องของพลังงานที่ไม่มีการไหลเวียนหรือว่าไหลเวียนน้อยหรือว่าสงบนิ่งเหมือนกันนิ่งกับนิ่งเจอกันนะครับอันนี้จะส่งผลเสียโดยตรงกับเรื่องของสุขภาพ โดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุนะครับที่นอนในห้องนอนที่มีฝ้าหลุมอยู่ด้วยเนี่ย เวลาตื่นขึ้นมาจะรู้สึกไม่สดชื่นละ นะครับจะรู้สึกว่านอนหลับไม่เต็มอิ่ม แล้วก็จะมีโอกาสนะครับเกิดเรื่องของปัญหาสุขภาพอื่นๆเนี่ยตามมาได้ด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากอะไรพอกระแสเนี่ยมันไม่มีการไหลเวียนเรื่องของการถ่ายเทอากาศดีทานถ่ายเทอากาศเสียนะครับมันก็มีน้อยแถมจุดที่พลังงานมันไปสะสมตัวอยู่เนี่ยแล้วไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็เป็นจุดที่มีความกดอากาศสูงทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับได้รับออกซิเจนไม่ค่อยเพียงพอ นะครับอันนี้จึงเป็นผลเสียทำให้เกิดเรื่องไม่ดีนะครับของเรื่องสุขภาพของผู้ที่นอนอยู่ในห้องนอนนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการที่จะสามารถแก้ไขได้ดีที่สุดเลยเนี่ยข้อที่1ก็คือเรื่องของการปรับการตกแต่งให้เป็นฝ้าแบบเรียบอันนี้ถ้าทำได้ตั้งแต่เริ่มต้นดีที่สุดแต่ถ้าทำไม่ได้ล่ะถ้าปัจจุบันมันเป็นฝ้าหลุมอยู่แล้วนะครับ ประการที่2ก็คือต้องทำการไหมครับปรับจากฝ้าหลุมให้กลายเป็นฝ้าที่มีลักษณะราบเรียบที่สุดนะครับ จะใช้การตกแต่งเพิ่มเติมปรับจากฝ้าหลุมเป็นฝ้าแบบเรียบก็ได้ นะครับหรือว่าจะใช้หลักการง่ายๆนะครับโดยการติดตัวผ้าทั้ง4ด้าน ทำให้มีลักษณะเป็นฝ้าที่เรียบแบบนี้ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าไม่อยากทำทั้ง2กรณีนะครับก็ต้องเลือกเป็นกรณีที่3นะครับคือการเพิ่มการหมุนเวียนอากาศภายในห้องนอนนะครับโดยที่เราอาจจะเปิดนะเรื่องของหน้าต่างเรื่องของช่องเปิดต่างๆในช่วงเวลากลางวันเพื่อให้มีการไหลเวียนของอากาศมีการถ่ายเทของพลังงานนะ ให้พลังงานไม่หยุดนิ่งจนเกินไปนะครับแต่การเปิดประตูหน้าต่างเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของแล้วฝุ่น PM 2.5 เรื่องของเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับเปิดแล้วก็ปิดนะครับสักพักหนึ่งให้มีการไหลเวียนเพียงพอแล้วก็อาจจะใช้เรื่องของเครื่องฟอกอากาศพัดลมระบายอากาศเพิ่มเติมก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับแบบนี้ก็เป็นวิธีการในการที่เรียกว่า ปรับเรื่องของฮวงจุ้ยที่เสียนะครับ ให้กลายเป็นฮวงจุ้ยที่ดียิ่งขึ้นได้นะครับ คราวนี้หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะแล้วอย่างนั้นตัวฝ้าหลุมเนี่ยมันเสียทุกกรณีไหม โดยภาพรวมแล้วนะครับถ้าฝ้าหลุมไปอยู่ในพื้นที่ห้องนอนหรือห้องรับแขกเนี่ย หลักการก็จะเป็นหลักการเดิมนะคือตัวพลังงานเนี่ยเขาจะมีการเขาเรียกไหลเวียนไม่ราบเรียบมีการกระจุกตัวเป็นสภาพนิ่งเช่นเดียวกันแต่บุคคลหรือว่าตัวเราเนี่ยที่ใช้งานอยู่ในพื้นที่ที่เป็นห้องทานข้าวห้องรับแขกเนี่ยเรามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นพลังสงบนิ่งไปเจอกับพลังที่เคลื่อนไหวของตัวเราก็เรียกได้ว่าสมดุลดังนั้นถ้าอยู่ในพื้นที่ห้องรับแขกหรือว่าห้องทานข้าว การมีฝ้าหลุมถือว่าไม่เสียหายในทางฮวงจุ้ยนั่นเองครับ อันนี้ก็สามารถที่จะลองไปสำรวจดูได้นะว่าบ้านของเรามีฝ้าหลุมในห้องนอนหรือเปล่าถ้ามีก็ปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าการปรับฮวงจุ้ยเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้ด้วยตัวเองนะเรื่องของฮวงจุ้ยชัยภูมิต่างๆเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้มองเห็นรู้สึกนะครับดังนั้นการปรับแล้วเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีอยู่ดีกินดีมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับในการใช้ชีวิตในพื้นที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ทำงานนะครับ หลักการนี้ก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าฮวงจุ้ยอยู่ดีมีเฮงนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ